สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ 5 ที่กัวลาลัมเปอร์ วันนี้เราจะกลับไทยกันแล้ว เย่เย่เย่เมื่อคืนฝนตกไม่ได้ไปไหนเลย แต่วันนี้เราจะไปมัสยิดสีชมพูทางผ่านก่อนที่จะไปสนามบินกัวลาลัมเปอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะเต้น TikTok ก่อนออกจากห้องนะคะ อะไรก็เต้น เดี๋ยวดูก่อนโยกก่อนนะ ช่วยตรวจเช็คหน่อยครับ มีอะไรที่เราลืมหรือเปล่า
ไปแต่นะ
ไปดูห้องน้ำสิ ไปดูห้องน้ำที่นอน ไป โอเค ที่นอนไม่มีห้องน้ำแล้วครับ ก่อนออกจากโรงแรมที่พักเราจะต้องเช็คดูนะคะว่าเราลืมอะไรหรือเปล่า โอเค ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม โอเค ตรงนี้ ไม่ลืม
โอ้แม่เลยเขาปวดหลัง
โอเคค่ะพ่อชูปวดหลังแล้ว ทุกคน หนักมาก <laughs> พ่อชูตดตอนนี้มาถึงที่มัสยิดสีชมพูแล้วค่ะ แต่ว่าต่อแถวก่อนนะ เพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนชุดเป็นชุดคลุมสีแดง นี่ สวยมากๆ ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ไปข้างในแล้วก็วางไว้แล้วก็
อาชิดู มาถึงแล้ว นี่คือมัสยิดสีชมพูปุตราจายานะคะ เป็นมัสยิดสีชมพูที่อยู่ในเมืองปุตราจายา สวยงามมากๆเลย ชุดที่หม่ามีใส่เนี่ย เป็นชุดของมุสลิมนะคะ ที่เขาให้ผู้หญิงทุกคนจะต้องใส่ คลุมหัวคลุมผมคลุมแขนคลุมขานะคะ ยาวไปเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆว่าชุดมันเป็นแบบไหน ชุดฟรีนะคะ มีบริการให้ฟรีเป็นการบังคับที่ผู้หญิงจะต้องใส่นะคะ ผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาในมัสยิดสีชมพูนี้นะ นี่ไงชุด อาชีไม่ได้ใส่ เพราะชูไม่ได้ใส่ เพราะว่าอาชีเป็นเด็กไม่มีชุดให้สำหรับเด็ก แล้วก็พ่อชูก็ เป็นผู้ชายที่ใส่ กางเกงขายาวอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายใส่กางเกงขาสั้นก็ต้องใส่คลุมแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ชุดแบบนี้เลย ก็ดูแปลกดีเนาะ ที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชมนะ ฟรีนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน
นี่ลุงพาไปถ่ายหน้ารัฐสภาหน่อยนะ
โอเค แล้วจะบอกว่า ติดกับทำเนียบ รัฐสภาของกัวลาลัมเปอร์ด้วยนะคะ อ๋อ ทำเนียบตรงเนี้ยเป็นไฮไลท์มากเลย สีสันสวยงามมาก แต่ว่าเราจะเดินเข้ามาทางตรงนี้ ไป เดี๋ยวเรา เดินไปชมกัน ภายใน เขาบอกว่าสร้างตั้งแต่ปี 1997 ใช้เวลา 2 ปีในการสร้างแล้วเสร็จนะคะ จะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาตรง สวยงามมากๆ ยิ่งใหญ่มาก ที่นี่ห่างจาก KL ตัวเมืองกัวลาลัมเปอร์ ประมาณ 25 กิโล ใช้เวลาเดินทาง 30 นาที 40 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ นี่ภายใน ข้างในเราไปชมกันนะ นี่คือข้อควรปฏิบัติในการเข้ามามัสยิดสีชมพูแห่งนี้นะคะ ห้ามเสียงดังนะ แล้วสิ่งที่จะต้องทำได้หรือไม่ได้นั้น นั่นก็คือ ห้ามทำมือแบบนี้ ห้ามยกมือไหว้แบบนี้ ทำได้แบบนี้ ทำได้แบบนี้นะคะ เรามาเที่ยวที่ไหน มาในวัฒนธรรมที่ไหน เราก็ควรจะทำตามกฎกติกาของที่นั่นนะคะ โอ้สวยมาก สวยมากเลยค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นที่ละหมาดนะคะ
สวยไหม
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูรอบข้างกัน
มามีอาชีพมีท่าไหว้พระอยู่ในนี้ด้วย
ไหน
นี่
โอ้โห โอเค มันไม่กดแล้วอาชีถือตรงนี้ให้เห็นหน้าแบบนี้
มีแต่ว่าถ่าย แบบนี้แล้วเพื่ออันนี้ก่อน
ให้เห็นแบบนี้ ให้เห็นเต็มตัวของแบบนี้ อาชีหามุม ถ่ายก็ช่วยด้วย
เฮ้ยแป๊บนึงที่ยังไม่ถ่ายเลย
กดเลยกดเลย
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
นี่มันอัดวิดีโอลูก นี่มันอัดไปอยู่เลขมันนับไปอยู่ stop ตรงนี้
เอาเลย อ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค โอ้ อุ้ยตรงนี้เห็นสะพานด้วย สะพานสวย อุ้ยแล้วก็ตรงนี้เห็นทำเนียบรัฐบาลของมาเลเซียด้วยนะคะ ทำเนียบใหญ่มาก ตรงนี้ค่ะ นี่คือทำเนียบรัฐบาลประเทศมาเลเซียนะคะ ฝั่งนี้เป็นสะพาน แม่น้ำชื่อว่าปุตาจายา
เขากินน้ำเหรอคะ
ฮาร์รี่
เดี๋ยวเราจะเดินออกไปถ่ายภาพกันด้านหน้านะคะ จะเห็นโดมแบบใหญ่อลังการสีชมพูนะคะ สวยมาก ถ้าใครลงเครื่องจากสนามบินกัวลาลัมเปอร์ จะมาแวะที่นี่ก่อนก็ได้เพราะเป็นทางผ่าน หรือจะ ขากลับจาก ตัวเมืองกัวลาลัมเปอร์นะคะ จาก KL ก็แวะมาก่อนที่จะไปสนามบินได้นะคะ แล้วแต่ใครสะดวกเลยนะ
มาหาเสา
นี่ เสาใหญ่มาก สูงมาก มุมนี้สวยทุกคน มุมนี้สวยมากเลยค่ะ มองเห็นโดมตรงนี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะให้พ่อชูถ่ายภาพให้แบบนี้ก่อนนะ ส่วนลิงน้อยตัวนี้ก็วุ่นวายเหลือเกิน อาชีนี่ นี่ถ้าจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เดินออกมาจาก มัสยิดสีชมพู เราจะเห็น มัสยิดสีชมพู อยู่ด้านหลัง แล้วก็จะมองเห็นโดม ยิ่งถ้าเดินออกไปไกลๆก็จะ เห็นโดมชัดเจนนะคะ โอเค
เอาไหม
นี่ เห็นไหม พ่อชูร้อน พ่อชูเริ่มบ่น <laughs> นี่เห็นไหมคะ โดมสวยมาก สีชมพูสวยมาก ส่วนตรงนี้ ที่บอก ทำเนียบรัฐบาลมาเลเซีย กรุงกัวลาลัมเปอร์นะคะ อยู่ตรงนี้ ยิ่งใหญ่มาก มองจากในกล้องอาจจะดูเล็กๆนะ แต่จริงๆแล้วแบบ โออา มโหฬาร สุดๆอ่ะ เฮ้ย นี่ โดมสีชมพู สวยค่ะ สวยมากๆ ต้องมานะ ต้องแวะมานะ ที่นี่เปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 18 นาฬิกา จะมีรอบให้เข้าช่วงเช้าช่วงบ่าย เพราะว่าในช่วงที่ทำละหมาดก็จะมีนะคะ นักท่องเที่ยวอาจจะเข้าไม่ได้ในช่วงนั้น เปิดทุกวันนะคะ แนะนำเลยห่างจากตัวเมือง KL กรุงกัวลาลัมเปอร์ประมาณ 25 กิโลเมตรนะคะ ทำเนียบ มาเลเซีย มัสยิดสีชมพู แม่น้ำทะเลสาบอยู่ฝั่งนู้นชื่อว่าปุตาจายานะคะ สวยสวย โอเคค่ะ ถ่ายรูปกันจุใจแล้ว พวกเราจะเดินทางไปที่สนามบินนานาชาติกัวลาลัมเปอร์ต่อนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวขึ้นเครื่อง flight 14 นาฬิกา แต่เราจะไปก่อนเวลาเผื่อว่าเราจะทานข้าวแล้วก็ ช้อปปิ้งซื้อของฝากด้วยนะคะ เรียกแกร็บนะคะ ไปสนามบินก็ประมาณ 47 ริงกิตนะคะ อาชีขึ้นแกร็บมาแล้วนะคะ จากมัสยิดสีชมพู เราจะเดินทางไปสนามบินนานาชาติกัวลาลัมเปอร์ ใช้เวลาเดินทาง 30 นาทีนะคะ ก็ระยะทางก็ประมาณ 30 กิโล ถึงสนามบิน ก็แนะนำนะ ถ้าใคร จะมาเที่ยวมัสยิดก่อนที่จะไปขึ้นเครื่อง กะเวลาให้ถูก จะได้ไม่ตกเครื่องนะคะ